สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้รายการเลาะไปนำกันสิพาไปห่มดินนะคะ การห่มดินก็คือการที่เรานำฟาง ใบไม้แห้งหรือว่าหญ้าแห้งนะคะ มาปกคลุมดิน เพื่อป้องกันการระเหยของความชื้นที่อยู่ในดิน และเป็นที่อาศัยของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ มื้อนี้เราก็ได้เลือกใช้ฟางนะคะ ที่อยู่ในนาข้าวที่เราเก็บเกี่ยวออกแล้ว สิเห็นว่าฟางนี่เต็มคันนาเราเลยเนาะค่ะพี่น้อง เราก็ได้กวาดกวาดกวาดนะคะ หุบเข้ามา แล้วก็จะมาทำการมัดนะคะ อึ๊บ อื้อ เอ้า เอาเข้าไป เอ้า เอาแบกหนึ่งสองสามอึ๊บ โอ้ เซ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  นี่ล่ะค่ะพี่น้องที่เขาว่าฟางในนามีค่าดั่งทองคำนะคะ เราก็จะได้กวาดได้แบกไปแบบนี้ล่ะค่ะ บ่ต้องฟ้าว ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้น บ่ต้องกดดันเจ้าของ อะสู้สู้พะนะ <laughs> ก็แบกมาวางในพื้นที่ที่เราต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็สะออก บ้านเราเอิ้นยายออกให้มันเต็มพื้นที่เนาะ <laughs> พอเราห่มฟางแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ การห่มฟางบ่แม่นแค่จะกักเก็บความชุ่มชื้นที่อยู่ในดิน แต่ยังช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของวัชพืช จะเห็นได้ว่าแปลงของเราจะบ่ค่อยมีหญ้าขึ้นเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าพืชผักของเรางอกงามอุดมสมบูรณ์คักเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปห่มฟางนี้เราก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเราสิพาไปเฮ็ดหยังแหน่ พี่น้องติดตามไว้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ